คุณยาย
สวัสดีค่ะ
มาจากทางไหนเนาะค่ะ
มาจาก ขุขันธ์
ขุขันธ์บ่
จ้ะ
โอ้ มาจากขุขันธ์ เคยมาไหมคะ
มาตอนลูกเล็กๆตอนนี้มีหลานเป็นหนุ่มแล้วเพิ่งมาอีก
อ๋อ อ๋อ เมื่อกี้หนูได้ยินว่าน้ำลายไหล น้ำลายไหลน้ำลาย
น้ำลายหลานมันนอนทีนี้
บ่
มันนอนหันตะแคงมาพ่อก็ห่มผ้าให้
อืม
ห่มผ้าให้มันก็บอกว่าหนึ่งศูนย์
นี่นี่นี่
หลานน่ะนะคะ
จ้ะ
หลานผู้หญิงหรือผู้ชายเนาะค่ะ
ยิง
ผู้หญิง
จ้ะ
กี่ขวบคะ
เป็ด
แปด ขวบ
จ้ะ
อืม ละเมอ
จ้ะ
บ่
จ้ะ
โอ้
เนี่ยบอกตาตั้งสองวันแล้วเนี่ยซื้อตัวเองมาสองวันแล้วซื้อสามวันแล้ว
เดินหาซื้อตัวนี้บ่
จ้ะ
สามวันแล้ว
จ้ะ
โอ้
ซื้อนี่ไม่ใช่ไม่เช้านี่กลัวเขาแย่งเนาะก็เอาจ้ะตาหนูกินหนังยัวเลยยังโยบุญกี่
<laughs>
ตาหนูก็ผมหาไม่ได้เลยนี่หมดแล้ว
มีกี่ใบคะ <chuckles>
มีสามใบ
เอาหมดเลยบ่
จ้ะ
โอ้ตระเวนซื้อกี่วันแล้วนะนี่
ไหนตอนนั้นเมื่อกี้นี่
เจ็ดสองวันแล้วสาม
สองวันแล้ว โอ้ หมดไปเท่าไรแล้วคะ
แต่ หมดเยอะเหมือนกัน
อืม ตามเลขที่หลานละเมอบอก
จ้ะ
เนาะ
จ้ะ
โอ้ ละเมอบอกแค่นี้เปล่าค่ะ
จ้ะ
สองตัวนะ
จ้ะสองตัว
สองตัว ซื้อกี่ใบแล้วคะนี่
เออที่บ้านกี่ใบละพ่อหกใบทั้งสองศูนย์ทั้งหนึ่งศูนย์
อ๋อ สองศูนย์ หนึ่งศูนย์ ด้วยโอ้
จ้ะ
ชอบไหมคะนี่
ชอบจ้ะ
ชอบ อืม
เพราะร้านมันเคยบอกถูกประจำ
หลานเคยบอกถูกประจำ
จ้ะ
โอ้ แสดงว่าให้โชคยายเรื่อยเนาะ
จ้ะ
โอ้ งวดนี้ก็ละเมอบอก
จ้ะ
น้ำลายไหลด้วย
น้ำลายมันนอนน้ำลายไหลทีนี้มันทำปาก
<chuckles> อ๋อ ทำปากเอง
งายงายออกมาตาก็เขามวนบุรีเนาะเขาตื่นตอนดึกอ่ะเขาจะสูบยา
แล้วตอนนี้ตัวหอยใหม่ แล้วก็ตัวหอยใหม่
พอนั่งอยู่ข้างๆร้านร้านก็บอกว่าหนึ่งศูนย์เนี่ยพ่อได้ยินไหมได้ยินใช่ไหมได้ยินหนึ่งศูนย์
อืม
ยืนศูนย์ก็พากันเตรียมเลยดิ
<laughs> พากันเตรียมเลย
เตรียมซื้อเลยอัดทางนู้นทางนี้
โอ้
เนี่ยพาพ่อมาขับรถมานี่นี่มาหาซื้อเลขแล้วมาถึงหาเลขอีกอีก
อืม ละเมอตอนกลางคืนเปล่าค่ะ
จ้ะ
โอ้ ละเมอ
จะตัวเขาไม่รู้หรอก
บ่
จ้ะ
ตัวเขาไม่รู้
ไม่รู้
พูดออกมา
จ้ะ
ตัวไหนไม่รู้ ได้บอกเขาไหมคะตอนเช้านี่
ถามเขาก็ไม่รู้
ตอนเช้าถามแล้ว
จ้ะ
อืม ไม่รู้เรื่อง
จ้ะ
อืม ละเมอบ่อยไหมคะนี่ บอก แบบนี้นี่
จ้ะ
ไม่เคยไม่เคย
ตอนมันแปะมันอยู่นี่ก็มันก็จดให้หนึ่งสี่เงี้ยสี่หนึ่งเงี้ยมันก็ถูกจดให้ตัวเดียวห้าศูนย์ตัวเดียว
ไม่เคย อืม บ่
จ้ะ
โอ้ อันนี้คือเขียนให้เนาะ
จ้ะ
แต่อันนี้เลขละเมอ
จ้ะ
ละเมอแล้วน้ำลายไหลด้วย
อืม
ทำปากแมบ ๆ ด้วย <chuckles>
อืมอืม
เออ หลานจะให้โชคแน่นอนเลยเนาะ
จ้ะ
ค่ะ
ตอนนั้นมันมันเขียนให้ห้าศูนย์นะแม่ว่าจะใส่ห้าร้อย ห้าร้อยเลยออกมาห้าศูนย์โอ้ยพวกเขาเสียดาย
โอ้เสียดายมากเลย แล้วยายได้เท่าไร
เฮ้ยอย่าได้น้อย <laughs>
ได้ร้อยหนึ่ง คิดว่าจะซื้อห้าร้อย
จ้ะคิดอยู่
คิด
คิดอยู่แต่ไม่กล้า
อ๋อไม่กล้า
<laughs>
ก็เลยมาลงร้อยหนึ่ง
นี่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 กล้าแล้วนี่ทุ่มเลยเนี่ย
อันนี้ทุ่มเลยใช่ไหมคะเนี่ยละเมอด้วยเนาะ
จ้า จ้า
โดยที่เขาไม่รู้ตัวเนาะ
จ้า
โอ้แปดขวบละละเมอบอกตอนกลางคืน แล้วยายไม่นอนเหรอคะนี่
ยายตื่นมาไปเยี่ยวกับตาเลยพากันเปิดไฟไปเยี่ยวมาถึงก็ตาขโมยยาสูบนี่แหละเขาก็นั่งอยู่ข้างๆเนาะว่าพอมันนอนไงว่าห่มผ้าให้ร้านน้อยห่มผ้ามันก็บอกว่ามันพูดเองนะ
อ๋อ จ้ะ
ว่าหนึ่งศูนย์มันว่า
พูดดังไหมคะในในดัง
จ้ะ ดัง จ้ะ
ประมาณกี่ทุ่มกี่ยามคะนี่
เฮ้ยเท่าไรไม่รู้ไม่ได้ดูนาฬิกา <laughs> นอนพากันนอนคืนอีก
อ๋อนะ
ต่างคนต่างนอน
อ๋อได้ได้ยินเสียงว่าหนึ่งศูนย์แล้วนอนอีกอืมแล้วยายฝันบ้างไหมคะ
<laughs> จ้ะ ยายฝันเมื่อวานนี้ว่าได้ปลาช่อนตัวใหญ่ๆเบรกใส่รถนี่
แบกใส่รถนี่นะ
จ้ะ
ทะเบียนรถอะไรเนาะคะน่ะ
ห้าสองสองสองศูนย์
ห้าสองสองศูนย์
จ้ะ
ห้าสองสองศูนย์เนาะหันไปจากนี่มองไปจากนี่ก็เห็นอยู่เนาะ
จ้ะ
โอ้สองศูนย์ก็ซื้อแล้ว
จ้ะ
หนึ่งศูนย์ก็ซื้อแล้ว
จ้ะ
แล้วห้าสองล่ะคะ
ห้าสองยังซื้อใต้ดินอยู่
อ๋อ
<laughs> ซื้อเยอะเยอะแล้วเนี่ยเอาไว้ใส่ใต้ดินมั่ง
แต่ไม่ซื้อกลัวเขาอันก่อน
อืม กลัวเขาอั้นรีบซื้อเลยค่ะกลัวเขาอั้นนะ
เนี่ยไอ้หมวดสามศูนย์เขาอั้น
เขาอั้นเหรออ๋อได้เหมือนกัน
ตา พี่น้องมาบอกเขาว่าไม่ต้องซื้อเลขอะไรเลยซื้อที่ศูนย์สามศูนย์สามทุ่มเลย
อืม
พอดีเขาอั้นไม่ได้ซื้อไอ้งวดไอ้งวดก่อนก็ถูกถูกได้สามตัวน่ะ
จ้ะ
เฮ้ยถูกโดดทั้งนั้นเลยได้ห้าพันกว่า
โอ้อันนี้ฝันบ่ค่ะ
จ้ะ
ฝันเองคุณยายฝันเองบ่
ไม่ได้ฝันแต่ฝันว่าได้ได้ปลาได้ปลาเยอะเลยมีคนเอาปลามาให้
อืม
พอดีพ่อเขาไปตัดต้นมะละกอเนาะต้นมะละกอแค่ลูกเดียวนะเขาเอาไปกอดเพราะว่าอยู่ๆไปทำไรไอ้ต้นมะละกอเอาเอาลูกมะละกอไปกอดลูกเดียวนะเพราะว่าเออกอกะกาวเนาะเก้าศูนย์เก้าศูนย์ทีนี้ซื้อเลขนะเก้าเก้าหนึ่งศูนย์เก้าศูนย์หนึ่งไม่ได้ตอนนั้นมันออกอะไรนะ
อืม เก้าศูนย์สามเมื่อกี้น่ะงวดเมื่อกี้มันออกเก้าศูนย์สาม
เอางวดก่อนงวดก่อนมันจะออกศูนย์หนึ่งเก้าเนาะ
จ้ะ
เออ
จ้ะ
ทีนี้งวดงวดล่างก็ศูนย์สาม
จ้ะ
กับเออถ้าถ้าเก้าเก้าถ้าซื้อตามมาถูกตลอดเลยแต่ไม่ได้ซื้อ
เก้าเก้า อืม
แล้วบอกตาก็เก้าเก้า
อืมเราเออมีจริงเลขนี้ละเด้อ
อืม
หกสามห้าศูนย์สี่ห้า
แต่เลขมันอันเยอะเลยเลือกเลขไม่ได้
เจ็ด
อืม
อันเยอะ
ค่ะ
สี่หนึ่งศูนย์
มีแต่เลขอั้นแหละทุกวันนี้อั้นก็เอาค่ะ
จ้ะ
หนึ่งศูนย์
<chuckles> อั้นก็ซื้อไปเลยเพราะว่า
จ้ะ
เจ็ดเจ็ดสามแปดเจ็ด
หาไม่ได้แล้วเลขอั้นมันมีมันมีทุกงวดน่ะ
จ้ะ
จ้ะ
อันเยอะเลย
สี่หกแปดเจ็ดเจ็ดห้า
ค่ะ อืม
เยอะเลยเลขอัน
จริงนะจ้อ
จ้ะ
ว่าเออเขาบอกเลขมาก็อัน
ตะวันที่ไอ้ ที่ห้าไปหน้าที่สี่
เลยเลยไม่ไม่ซื้อเพราะว่าซื้อมันได้น้อยเนาะ
จ้ะ
แบบ เขาให้สามห้านะ
จ้ะ
ถ้าเจ้าอื่นเขาให้สี่สิบ
อืม
ถ้าซื้อร้อยหนึ่งมันจะได้สี่พัน
นี่ไปโยกเลขหน่อย
ขุขันธ์อยู่ขุขันธ์อยู่ในตัวอำเภอเลยบ่คะ
ลงมาจากบ้านแดงลงตลาดมีอันก่อบ้านแดงลงมาเป็น
เออมีอะไรโยกบ่ เออ โอ้
สามกิโล
นี่นี่มาทำเลขหน่อย
สามกิโล
เออให้ตาให้ตาทำ
ดวงไปทำเลข
อืม
ก่อน
น้องเขาเสร็จแล้วเขาเสร็จแล้ว
มานานหรือยังเนาะค่ะมานานยังคะ
จะก็ นานนานแล้วเนาะจ๊ะ
หืม
พอเขาทำนี่เสร็จเนาะ
อืม
อืมมาด้วยกันสามคนสามท่าน
จ้ะ
ฮะ
เลยเนาะค่ะคุณลุงด้วยนะคะ
คุณดูด้วย
คุณลุงคุณตา
คุณตาเนี่ยเขาฟัน
<chuckles> คุณยาย
อ่ะ
ซองซูนเนี่ยเดี๋ยวคอยดู
อยู่ไหนนี่อยู่ไหนนี่
หนู
เนาะ ทำเล็กนี่จอ ไม่คลุกก็ได้ จอกอันนึงเลย
เออตกมาแล้วสองสามไม้คุณลุง หนูได้ยินคุณลุงบอกว่าขนลุกบ่คะเมื่อกี้นี่
กลุ่มกลุ่มออยเลขบ่ อืมกลุ่มออยเลข
เก้าห้า
สามห้า
นี่หาหาซองนี่เหรอจ๊ะ
สามห้าบ่คะ
เก้าห้า
อ๋อเก้าห้า
เก้าสี่
เออเล็กเล็กเย็นเย็นเอาโทรศัพท์เฮ้ยหา
อืมตกมาเยอะเลยเนาะ ค่ะสรุปตัวเลขนะคะที่คุณยายบอกว่าหลานละเมอนะคะบอก พูดมาหนึ่งศูนย์นะคะ แล้วก็ทะเบียนรถก็ห้าสองสองศูนย์นะคะท่านผู้ชม ค่ะ หลานก็ละเมอบอก งวดนี้นะคะไม่เคยละเมอว่าอย่างนั้นนะคะท่านผู้ชมเนาะแต่ส่วนมากก็จะเขียนบอกเนาะ ค่ะให้ถูกเรื่อยนะคะสำหรับเลข อ่าหลานแปดขวบนะคะละเมอบอกคุณยาย นะคะในงวดวันที่หนึ่งมิถุนา สองพันห้าร้อยหกสิบหกนะคะ ขอให้โชคดีเด้อค่ะเด้อ ขอให้รวยๆกันทุกคนทุกท่านนะคะ